เมื่อเราได้ทราบเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตามกฎของเมนเดล หรือว่าการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆนะคะ ต่อมาเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมค่ะ การถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมนะคะ จะมีการถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมที่อยู่บนยีนออโตโซม หรือว่าบนโครโมโซมร่างกายนั่นเองค่ะ ยีนบนออโตโซมนะคะ การถ่ายทอดนี้จะมีการถ่ายทอดจากชายหรือหญิงที่มีลักษณะเด่นทั้งคู่ค่ะ หรือมียีนเด่นคู่กับยีนด้อยที่เป็นพันทางค่ะ โรคที่เกิดขึ้นจากยีนเด่นบนออโตโซมนะคะ ก็อย่างเช่น คนแคระหรือท้าวแสนปมค่ะ ต่อมานะคะ การถ่ายทอดยีนด้อยบนออโตโซมค่ะ การถ่ายทอดนี้ก็จะถูกควบคุมด้วยยีนด้อย ซึ่งเมื่อดูจากทั้งพ่อและแม่ที่มีลักษณะเป็นปกตินะคะ แสดงว่าพ่อและแม่ค่ะ ต้องมีพาหะของโรคแฝงอยู่นะคะ จะทำให้ลักษณะผิดปกติเกิดขึ้นในรุ่นลูกได้ก็คือเช่น โรคทาลัสซีเมีย หรือโรคผิวเผือกค่ะ ทั้งสองโรคนี้นะคะ จะเกิดจากการถ่ายทอดโดยใช้โดยเป็นยีนด้อยบนออโตโซมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะยีนบนออโตโซม หรือว่าบนโครโมโซมร่างกายแล้ว ต่อมาก็จะเป็นยีนบนโครโมโซมเพศค่ะ ลักษณะพันธุกรรมที่ผิดปกติและถูกควบคุมด้วยยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ ก็จะได้แก่โรคตาบอดสีค่ะ ฮีโมฟิเลีย ลักษณะทางพันธุกรรมที่ผิดปกติและถูกควบคุมด้วยยีนเด่นบนโครโมโซม X นะคะ ก็จะเป็นโรคมนุษย์หมาป่านั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูความผิดปกติของโครโมโซมกับโรคทางพันธุกรรมค่ะ ความผิดปกติของโครโมโซมกับโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็จะเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมที่ประกอบด้วย ความผิดปกติของโครโมโซมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ร่างกายค่ะ การเปลี่ยนแปลงของเซลล์ร่างกายนะคะ ก็จะเกิดจากจำนวนโครโมโซมผิดปกติ หรือรูปร่างโครโมโซมผิดปกติค่ะ ต่อมานะคะ ความผิดปกติอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศค่ะ ความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซม X และความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซม Y เดี๋ยวครูจะอธิบายเกี่ยวกับความผิดปกติและลักษณะของโรคในแต่ละแบบให้นักเรียนฟังนะคะ สำหรับกลุ่มแรกค่ะ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากจำนวนโครโมโซมนะคะ โรคที่เกิดขึ้นเช่นกลุ่มอาการดาวหรือว่าดาวน์ซินโดรมค่ะ เกิดจากความผิดปกติของออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เกินมาหนึ่งแท่ง ทำให้เด็กในระยะแรกเกิดนะคะ จะมีตัวอ่อนปวกเปียก ศีรษะแบน ใบหูผิดรูปค่ะ อาจจะมีลิ้นจุกปากหรือว่านิ้วมือสั้นป้อมนะคะ ไม่มีเส้นลายนิ้วมือค่ะ แล้วก็อาจจะมีหัวใจผิดปกติตั้งแต่ กำเนิดนะคะ ในกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมนะคะ อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ อันนี้นักเรียนต้องจำนะคะว่ากลุ่มอาการแต่ละชนิดนั้นเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม คู่ที่เท่าไหร่ และมีการเกิดเกินมาหนึ่งแท่งหรือว่ามีการขาดหายไปนั่นเองค่ะ กลุ่มแรกดาวน์ซินโดรมที่ครูได้บอกไปว่าคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เกินมาหนึ่งแท่งค่ะ ความผิดปกติที่จำนวนโครโมโซมในกลุ่มอาการที่สองนะคะ คือกลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดซินโดรมค่ะ กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดซินโดรมนี้นะคะ จะเกิดจากความผิดปกติของออโตโซมคู่ที่ สิบแปด หรือว่าโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบแปด เกินมาหนึ่งแท่งนั่นเองค่ะ โดยลักษณะที่ปรากฏนะคะ จะมีลักษณะหัวเล็กค่ะ หน้าผากกว้าง คางเว้า หูผิดปกติ ตาเล็ก แล้วก็นิ้วมือบิดงอค่ะ ในผู้ป่วยโรคเอ็ดเวิร์ดซินโดรมนะคะ ส่วนมากนะคะ จะเสียชีวิตก่อนอายุหนึ่งขวบค่ะ เรามาดูกลุ่มอาการที่สามเลยนะคะ กลุ่มอาการที่สาม ที่เกิดจากความผิดปกติที่จำนวนโครโมโซมนะคะ คือกลุ่มอาการพาเทาหรือพาเทาซินโดรมค่ะ กลุ่มอาการพาเทาซินโดรมนะคะ จะเกิดจากความผิดปกติของออโตโซมหรือว่าโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบสาม เกินมาหนึ่งแท่งค่ะ โครโมโซมร่างกายนะคะ จะมี สองแท่งค่ะ ดังนั้นหากเกินมาหนึ่งแท่ง จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คือ มีอาการ ปัญญาอ่อนปากแหว่งเพดานโหว่ หูหนวก นิ้วเกิน ตาอาจจะมีการพิการหรือว่าตาบอดค่ะ ส่วนมากกลุ่มอาการพาเทาซินโดรมนี้นะคะ จะมี อายุสั้นมากค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทราบเกี่ยวกับความผิดปกติที่จำนวนโครโมโซมแล้ว เราก็จะมาดูความผิดปกติที่รูปร่างของโครโมโซมค่ะ ความผิดปกติที่รูปร่างของโครโมโซม หรือว่า เป็นความผิดปกติที่โครโมโซมร่างกายบางส่วนนะคะ ขาดหายไปค่ะ อย่างเช่น โครโมโซมคู่ที่ห้าขาดหายไปหนึ่งโครโมโซม แต่จำนวนโครโมโซมยังเท่ากับคนปกติคือ สี่สิบหก แท่งนะคะ ดังนั้นเรามาดูโรคที่เกิดจากความผิดปกติของรูปร่างโครโมโซมกันเลยค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มอาการคริดูชา หรือว่าคริดูชาซินโดรมนะคะ เกิดจากแขนสั้นของโครโมโซมคู่ที่ห้าขาดหายไปค่ะ ลักษณะที่พบคือมีศีรษะเล็กกว่าปกติ หน้ากลม ใบหูต่ำกว่าปกติ ตาห่าง ลักษณะที่เด่นชัดในกลุ่มอาการนี้นะคะ คือจะมีเสียงร้องแหลมคล้ายกับแมวร้องค่ะ ดังนั้นกลุ่มอาการนี้นะคะ นอกจากเราจะเรียกว่าคริดูชาซินโดรมแล้ว อาจจะเรียกว่า cat cry syndrome หรือว่าการมีลักษณะเสียงร้องเหมือนเสียงแมวร้องนั่นเอง ต่อมามาดูความผิดปกติของโครโมโซมเพศกันนะคะ โครโมโซมร่างกายจะประกอบด้วยความผิดปกติที่จำนวนโครโมโซม และความผิดปกติที่รูปร่างโครโมโซมค่ะ ต่อมาความผิดปกติที่โครโมโซมเพศนะคะ ส่วนใหญ่โครโมโซมเพศค่ะ จะมีความผิดปกติคือ อาจจะมีโครโมโซม X หรือว่าโครโมโซม Y ขาดหายไปหรือเกินมาจากปกตินะคะ และยังสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกได้อีกด้วยค่ะ ความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซมเพศนี้จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ คือความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซม X และความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซม Y นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูความผิดปกติที่เกิดขึ้นที่โครโมโซม X กันค่ะ กลุ่มอาการแรกเลยนะคะ คือกลุ่มอาการเทอร์เนอร์หรือเทอร์เนอร์ซินโดรมค่ะ กลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะคะ เกิดจากโครโมโซม X ค่ะ ขาดหายไปหนึ่งโครโมโซม ทำให้เหลือเพียง X เดียวนะคะ และเหลือโครโมโซมในร่างกายทั้งหมด สี่สิบห้า แท่งค่ะ ส่วนมากนะคะจะพบได้ในเพศหญิงที่เป็นแบบ สี่สิบสี่ คือโครโมโซมร่างกายบวกด้วย X ค่ะ คือโครโมโซม X หนึ่งแท่งรวมเป็น สี่สิบห้า แท่ง อีกแท่งหนึ่งขาดหายไปนะคะ ลักษณะของผู้ป่วยที่มีที่อยู่ในกลุ่มอาการเทอร์เนอร์ซินโดรมนะคะ ก็จะมีลักษณะตัวเตี้ยค่ะ คอมีพังผืด แนวผมท้ายทอยอยู่ต่ำ ใบหูใหญ่อยู่ต่ำ มีรูปร่างผิดปกติค่ะ รังไข่ไม่เจริญ ไม่มีประจำเดือน เป็นหมัน แต่ผู้ป่วยโรคนี้นะคะ จะมีอายุยืนยาวเท่ากับคนปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ กลุ่มอาการที่สองที่เกิดจากความผิดปกติเกี่ยวกับโครโมโซม X นะคะ คือกลุ่มอาการ super female ค่ะ กลุ่มอาการ super female นี้ก็คือโครโมโซม X นะคะ เกิดมาจากโครโมโซมเกินมาจากโครโมโซมปกติที่พบได้ในเพศหญิงค่ะ โครโมโซมพบในเพศหญิงในกลุ่มอาการ super female นะคะ ก็จะเป็น เอ็กซ์ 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 หรือว่าเป็นกลุ่มอาการ X ที่เรียงกันทั้งหมด สี่ แท่งค่ะ จึงทำให้โครโมโซมในร่างกายนะคะ เกินมาเป็นอาจจะเป็น สี่สิบเจ็ด หรือว่า สี่สิบแปด โครโมโซมค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปแบบของผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มอาการนี้ก็จะเป็น สี่สิบสี่ แท่งบวกกับจำนวน X ที่เกินมา สี่สิบสี่ แท่งบวกกับจำนวน X ที่เกินมาค่ะ ลักษณะของผู้ป่วยในกลุ่มอาการ super female นะคะ จะมีลักษณะทั่วไปเหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะ แต่มีสติปัญญาต่ำกว่าระดับปกติค่ะ ลูกที่เกิดจากแม่นะคะ ที่มีกลุ่มอาการนี้อาจจะมีความผิดปกติเช่นเดียวกับแม่ด้วยค่ะโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม X อีกโรคหนึ่งนะคะ คือกลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์ค่ะ กลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์นะคะ โครโมโซม X ที่เกินมาจากปกติพบในเพศชายค่ะ โครโมโซมเพศจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย หรือ เอ็กซ์ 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 วาย ค่ะ โครโมโซมเพศปกติของเพศชายนะคะ จะเป็น เอ็กซ์ วาย แต่ในกลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์ค่ะ จะมี X เพิ่มขึ้นมา จะจึงทำให้เซลล์ร่างกายนะคะ เป็น สี่สิบเจ็ด โครโมโซม หรือว่าเป็น สี่สิบแปด โครโมโซมนั่นเองค่ะ ดังนั้นลักษณะโครโมโซมของคนที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบสี่ บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย สี่สิบสี่ บวก เอ็กซ์ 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 วาย ค่ะ ลักษณะของผู้ป่วยเพศชายนะคะ อันนี้จะมีลักษณะคล้ายกับเพศหญิงค่ะ ไม่มีอสุจิและทำให้เป็นหมันนั่นเองต่อมานะคะ เมื่อเราทราบความผิดปกติของโครโมโซม X แล้ว ต่อมาเรามาดูความผิดปกติที่โครโมโซม Y กันค่ะ ความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซม Y นะคะ โดยมีโครโมโซม Y เกินมาจากปกติ ตัวอย่างเช่น supermen ค่ะ โครโมโซมเพศจะเป็น เอ็กซ์ วาย วาย ค่ะ ดังนั้นทำให้โครโมโซมร่างกายที่มี สี่สิบสี่ จึงบวกโครโมโซมเพศที่เป็น เอ็กซ์ วาย วาย เข้าไปนะคะลักษณะของผู้ป่วยที่พบในกลุ่มอาการนี้นะคะ จะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าปกติค่ะ มีอารมณ์ร้าย โมโหง่าย และที่สำคัญไม่เป็นหมันค่ะ ยังมีอาการทุกอย่างเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นเอง เมื่อครูได้อธิบายไปก่อนหน้าแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การควบคุมยีนบนโครโมโซมร่างกาย หรือยีนบนโครโมโซมเพศค่ะ ต่อมานะคะ ครูจะได้อธิบายโจทย์ในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าใจว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั้นเป็นอย่างไรค่ะ โจทย์นะคะบอกว่าโรคทาลัสซีเมียค่ะ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายนะคะ เกิดจากความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงค่ะ จากการถ่ายทอดลักษณะโรคทาลัสซีเมียนะคะ ในครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยพ่อแม่ลูกสาวหนึ่งคนและลูกชายหนึ่งคนค่ะ พบว่าพ่อแม่และลูกสาวนะคะ ไม่เป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ แต่ลูกชายเป็นโรคทาลัสซีเมีย โจทย์บอกว่าจงแสดงการถ่ายทอดลักษณะโรคทาลัสซีเมียในครอบครัวนี้ พร้อมระบุจีโนไทป์และฟีโนไทป์ที่เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูเลยให้ A ค่ะ แทนยีนเด่นคือปกติ A เล็กนะคะ แทนยีนด้อย แสดงโรคทาลัสซีเมียค่ะ โรคทาลัสซีเมียนะคะ มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมค่ะ ทางยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกาย ดังนั้นพ่อแม่ลูกสาวปกติจะมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่ A เล็กค่ะ และลูกชายนะคะเป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ จึงมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก แต่จากโจทย์นะคะบอกว่าเมื่อลูกชายค่ะ ได้รับยีนด้อยจากพ่อและแม่ ดังนั้นพ่อและแม่นะคะจะต้องมียีนด้อยอยู่ในร่างกายของตัวเอง ซึ่งเป็นพาหะทาลัสซีเมียค่ะ แต่พ่อแม่เป็นปกติดังนั้น อัลลีลของพ่อแม่ที่มาเข้าคู่กัน จึงได้จีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กนั่นเองค่ะ จากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ของครอบครัวนี้เราจะมาดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หรือว่าการถ่ายทอดลักษณะโรคทาลัสซีเมียนะคะ จากโจทย์บอกว่าลูกชายนะคะ เป็นโรคทาลัสซีเมีย แต่พ่อแม่และลูกสาวปกติ ดังนั้นพ่อและแม่ค่ะ ต้องมียีนด้อยค่ะ อยู่ในร่างกาย และเมื่อยีนด้อยนะคะ แฝงอยู่หรือว่าพันทางของพ่อก็คือ A ใหญ่ A เล็ก ของแม่ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อแยกกลุ่มอย่างอิสระค่ะ ก็จะได้แยกเป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก ทั้งคู่นะคะ ต่อมากฎข้อกฎข้อที่สองของเมนเดลค่ะ บอกว่ามีการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระค่ะ ก็คือ A ใหญ่ของพ่อจะรวมกับ A ใหญ่ของแม่ แล้วก็รวมกับ A ใหญ่ของแม่จะรวมกับ A เล็กของพ่อนะคะ จึงได้จีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก และ A เล็ก A เล็กค่ะ พ่อและแม่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กค่ะ ซึ่งมียีนด้อยแฝงอยู่ ลูกสาวมีลักษณะปกตินะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือว่า A ใหญ่ A เล็กก็ได้ค่ะ แต่ลูกชายเป็นโรคทาลัสซีเมีย จึงมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็กเพียงเท่านั้นค่ะ จากโจทย์ข้อนี้ที่ครูให้ดูนะคะ ชาร์ตตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม หรือว่าการถ่ายทอดลักษณะโรคทาลัสซีเมียของครอบครัวนี้ค่ะ แล้วก็ครูได้สรุปได้ว่า ให้นักเรียนได้ดูว่าพ่อและแม่ปกติจะมีจีโนไทป์เป็นแบบไหนได้บ้าง ลูกสาวปกติจะมีจีโนไทป์เป็นแบบไหนได้บ้าง และลูกชายที่เป็นทาลัสซีเมียจะมีจีโนไทป์เป็นแบบไหน ตามที่ครูได้อธิบายไปค่ะ โจทย์ข้อต่อมานะคะบอกว่าครอบครัวหนึ่งค่ะ พ่อมีตาปกติ แม่เป็นพาหะตาบอดสีค่ะ จงแสดงโอกาสที่ลูกชายหรือว่าลูกผู้หญิงนะคะ ตาบอดสีและตาปกติค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูให้ B ค่ะ แทนยีนเด่น B ใหญ่นะคะ แทนยีนเด่น เป็นตาปกติ B เล็กค่ะ แทนยีนด้อย ตาบอดสี ซึ่งตาบอดสีนะคะ จะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ผ่านทางยีนด้อย บนโครโมโซมเพศ หรือว่าบนโครโมโซม X ค่ะ ดังนั้นนะคะ พ่อที่ตาปกติค่ะ จะมีจีโนไทป์เป็น X B ใหญ่ Y เพียงเท่านั้นค่ะ แม่เป็นพาหะตาบอดสี จะมีจีโนไทป์เป็น X B ใหญ่ X B เล็กค่ะ เรามาดูลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของโรคตาบอดสีในครอบครัวนี้กันนะคะ ก็คือแยกคู่ของอัลลีลของพ่อกับแม่ ผ่านทางโครโมโซมเพศค่ะ พ่อก็จะแยกได้เป็น X B ใหญ่กับ Y แม่ก็จะแยกได้เป็น X B ใหญ่ X B เล็กนะคะ และเมื่อนำมารวมกลุ่มกันอย่างอิสระค่ะ จะทำให้ทราบได้ว่า ลูกสาวค่ะ มีโอกาสตาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีจีโนไทป์ได้สองแบบก็คือเป็นพันธุ์แท้ที่เป็น X B ใหญ่ X B ใหญ่ และเป็นพันทางค่ะ ที่เป็น X B ใหญ่ X B เล็กค่ะ ลูกผู้ชายนะคะ มีโอกาสตาปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีจีโนไทป์เป็น X B ใหญ่ Y และลูกผู้ชายนะคะ ก็จะมีโอกาสตาบอดสี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีจีโนไทป์เป็น X B เล็ก Y ค่ะ ในลูกผู้ชายนะคะ หากมี เอ็กซ์ บี เล็กปรากฏอยู่ในโครโมโซมเพศ ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดตาบอดสีค่ะ แต่ในลูกผู้หญิงนะคะ ต้องเป็น เอ็กซ์ บี เล็ก เอ็กซ์ บี เล็ก เท่านั้นค่ะ ถึงจะเกิดโรคได้ ดังนั้นการถ่ายทอดผ่านโครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม X นะคะ โอกาสจะเกิดขึ้นในลูกผู้ชายค่ะ จะมีโอกาสเป็นโรคมากกว่าลูกผู้หญิงค่ะ โจทย์ข้อต่อมานะคะ โจทย์บอกว่าให้พิจารณาแผนภาพโครโมโซม แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ คำถามถามว่าโครโมโซมในภาพนะคะ เป็นโครโมโซมของ บุคคลเพศใดและแสดงอาการของโรคใดค่ะ จากภาพนะคะจะประกอบด้วยโครโมโซมร่างกายค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสอง โครโมโซม และเป็นโครโมโซมเพศ หนึ่ง โครโมโซมค่ะ ซึ่งเป็นโครโมโซมที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง จากรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่าโครโมโซมเพศค่ะ มีลักษณะเป็นแท่งที่เท่ากัน ลักษณะเท่ากันนะคะ เป็นลักษณะของโครโมโซมเพศหญิงค่ะ ดังนั้นจากแผนภาพนะคะ เป็นของเพศหญิงค่ะ และโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เกินมาหนึ่งแท่ง การเกินมาหนึ่งแท่งของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นลักษณะของโรคกลุ่มอาการดาวหรือว่าดาวน์ซินโดรมนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าแผนภาพเป็นของเพศหญิง และแสดงอาการดาวน์ซินโดรมค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่าโรคในข้อใดค่ะ เกิดจากการถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมผ่านโครโมโซมร่างกายเหมือนกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ ฮีโมฟิเลีย ตาบอดสีค่ะ อันนี้ถ่ายทอดทางโครโมโซมเพศค่ะ หรือว่าถ่ายทอดทางโครโมโซม X ทาลัสซีเมียค่ะ ถ่ายทอดผ่านโครโมโซมร่างกาย ฮีโมฟิเลีย ถ่ายทอดผ่านโครโมโซมเพศ ตาบอดสี โครโมโซมเพศ ส่วนกลุ่มอาการคริดูชานะคะ จะเป็นความผิดปกติของรูปร่างโครโมโซมค่ะ โรคทาลัสซีเมีย โครโมโซมร่างกาย และผิวเผือกโครโมโซมร่างกาย ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ถ้าถามว่าโรคในข้อใดค่ะ เกิดจากการถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมผ่านโครโมโซมร่างกาย ก็จะตอบข้อที่สี่นะคะ ก็คือโรคทาลัสซีเมีย และโรคผิวเผือกนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาในเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ที่ครูได้สอนไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตามกฎของเมนเดล โรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากโครโมโซมร่างกาย โรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากโครโมโซมเพศ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมที่ครูได้สอนไปค่ะ เนื้อหาในเรื่องพันธุกรรมนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับนักเรียนมากๆ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนได้ค่ะ เราอาจจะมีการคำนวณหมู่เลือดหรือว่าโรคที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเรา แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราสามารถรู้ได้ก่อนผู้อื่นนะคะ ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ ครูอยากฝากนักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมที่ครูได้สอนไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ